ลาวพัฒนา วันที่ 14 วันวาเลนไทน์เด้อค่ะมื้อนี้ติด 14 มานำเด้อพี่น้อง ติด 14 มาด้วย มี 14 19 94 62 68 3 ตัว 086 756 แล้วก็ 085 อันนี้ลาวพัฒนาวันที่ 14 อันวิ่ง 9 กับ 4 แต่ 914 ข้างบนแม่นยังคะ
แม่น 914นั่นล่ะข้างบน
914 ข้างบน อ๋อ 914 ด้วยค่ะ ตัวเน้นแม่นบ่
แม่นตัวเดียว
เน้นตัวเดียว 914 พิจารณาเด้อพี่น้องเบิ่งแล้ว ขอให้คิวให้แม่น ขอให้มันมานปังปัง เขามาเบิ่งในช่องแล้วจะเห็นตัวเลขดีๆ งามๆ อันนี้ตัวเลขลาวพัฒนามาใหม่นะคะ แต่ว่าก็เข้ามาทุกงวดค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าค่ะ 72 เพิ่นก็เสียดายอยู่ เพราะว่าเพิ่นบ่ซื้อ <laughs> นักเลงขนาดเฮ็ดแล้วบ่ซื้อ งวดนี้ก็ซื้อเด้อค่ะ งวดนี้เพิ่นตามแล้ว แล้วก็มีเลขธูปอีกค่ะ เลขธูปที่ไปจุดขอปู่มาเมื่อกี้ หลวงปู่อยู่ในวัดเนี่ยค่ะ บุญญาบารมีหลวงปู่ให้มาเดี๋ยวเด้อค่ะ ค่ะ อันนี้เลขธูปหลวงปู่ที่วัดค่ะ ขอมาตะกี้เองค่ะ เลขธูป 489 สลับตัวซื้อเอาเด้อค่ะพี่น้อง ทำเป็นสองตัว ก็ได้ 48 49 แล้วก็ 89 ค่ะ สิมาบ่มื้อแลง
ตัดให้เรียบร้อย
บุญบารมีหลวงปู่สาธุเด้อ ภูมิเจ้าที่เจ้าทาน ลูกหลานมาขอ เพื่อสิไปแบ่งปัน ทุกคนที่เขามาเบิงก็ขอให้ได้เด้อ ขอให้เขาตัวนี้ได้เมื่อลาวพัฒนามื้อแลงค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 14 เด้อค่ะพี่น้อง วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นลาวพัฒนาของแม่ค้าข้าวปุ้นเด้อค่ะ จินตนามาตามเอาเลขไทยนำ เพิ่นก็เลยว่าจะเฮ็ดให้คักๆเลยค่ะบ่ให้ผิดหวังค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเข้าทุกงวดทุกงวดนะคะ แต่เพิ่นก็เล่นน้อยๆค่ะ คนแถวนี้จะรู้จักเพิ่นอยู่ค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดสินะคะ ก็เฮ็ดเข้าได้อีหลีค่ะ พี่น้องก็เลยจินตนาเลยมานำเอาขอเอานำเพิ่นใจดีใจดีค่ะเฮ็ดให้บ่หวงดอกนั่งเฮ็ดให้เบิ่งเลยสิเข้าบ่จั่งซี้ก็พี่น้องติดตามเบิ่งก่อนก็ได้เด้อค่ะ ซ่อมๆเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ พิจารณาก่อน ซ่อมเบิ่งเป็นงวดแรกก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าจินตนาเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วตั้งแต่มื้อหวยออกคราวที่แล้วมื้อแรกเลยค่ะ มื้อหวยออกเลยจินตนามาพอดีค่ะมื้อนั้น ก็เลยมาเห็นเพิ่นเฮ็ดค่ะ เห็นหวยไทยเพิ่นก็เข้านะคะ มีบนมีล่างพร้อม ว่าจะได้ตัวใดสินะคะ เราเข้าตัวล่างค่ะ ตัวบนบ่เข้าเพราะว่าเพิ่นได้หลัก 8 ตัวบน ตัวล่างนี่เพิ่นได้เลยค่ะ 1909 ค่ะ ก็บ่หลายตัวค่ะพี่น้อง ก็เลยอยากได้เลขไทยนำเพิ่นเลยมาขอค่ะ มาที่นี่เพิ่นก็เฮ็ดให้เลย เฮ็ดให้เบิ่งเลยค่ะ บัดนี้มื้อวันจันทร์ที่ผ่านมา เพิ่นก็เลยว่า อันเฮ็ดลาวพัฒนาได้อยู่ หลัก 7 ถ้ารูดนี่ได้เลยว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เขียนไว้ละ 71 72 ของเพิ่นนะคะ แต่เพิ่นบ่เอาค่ะ เพิ่นไปเอา 73 74 75 พุ้นนะ เพิ่นก็จั่งใดก็บ่รู้ค่ะ หมู่เพิ่นพาไป <laughs> ก็เป็นนำดวงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไว้ก็บ่เอา ไปแล่นนำเลขคนอื่นค่ะ เพิ่นก็เสียดาย งวดนี้เพิ่นเลยว่า เอาลงไปโลด เฮ็ดได้แบบนี้ละ เฮ็ดคักแล้วว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นก็อยากฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ ติดตามไว้เด้อค่ะ ช่องจินตนา Channel ขอให้ทุกคนจงร่ำๆ รวยๆ เล่นอีหยังก็ขอให้ได้อันนั้น มักอันใดก็ขอให้ได้สมมักสมผลค่ะ หยิบจับอันใดที่เฮาต้องการก็ขอให้สมปรารถนา สมเฮ็ดตั้งใจ อยากหยิบอยากจับก็ให้ใช้ให้แม่นค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามช่องจินตนา Channel ค่ะ จะนำแต่ของดีๆ สิ่งดีๆ ให้พี่ให้น้องค่ะ ถ้าผู้ยังเข้ามายังบ่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้เด้อค่ะ แล้วก็เข้ามาเบิ่งว่างวดหน้ามันสิแม่นบ่ งวดนี้ซอมเบิ่งก็ได้ค่ะพี่น้อง คันยังบ่ทันได้มั่นใจค่ะ จินตนาก็มาใหม่เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้จินตนานำแน่เด้อค่ะ แล้วก็คอมเมนต์นำแน่ค่ะ คอมเมนต์คำติชมหรือว่าข้อเสนอแนะอีหยังซี้นะคะ คอมเมนต์ให้จินตนานำแน่ จะได้พัฒนาปรับปรุงขึ้นค่ะ จินตนาจะบ่ว่าจักคำที่พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอันนั้นอันนี้ซี้นะคะ ก็จะพาพี่พาน้องในที่สวยงามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จะเปิดใจกว้างค่ะพี่น้อง ค่ะ เข้ามาตรงนี้แล้วต้องใจกว้างๆ ค่ะ จะรับฟังของพี่น้องทุกๆ คนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ